จากกรณีพบศพหญิงสาวนิรนามยัดถุงกระสอบสีรุ้งใบใหญ่ที่บริเวณร่องป่ากล้วยติดกับถนนวัดต้นเชือกศาลายา จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ความรับผิดชอบของสภ.บางแม่นาง เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางคดี โดยเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2566 เวลา 15:59 น.นายมิ่งขวัญ นาคหิรัญสกุล อายุ 24 ปี อาจารย์ที่ปรึกษานักศึกษาจีนประจำมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกธีรวัฒน์แก้วศรี รองสว.สอบสวนสน.ธรรมศาลา กรณีนางสาวจินอายุประมาณ 22 ปี นักศึกษาชั้นปีที่ 3 เอกการดนตรีได้สูญหายไป ซึ่งนายมิ่งขวัญได้รับการติดต่อจากบิดาของผู้สูญหาย ซึ่งเป็นครูสอนดนตรีที่ประเทศจีนว่า เมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมา ได้รับการติดต่อจากชายลึกลับ โดยใช้วีแชทของบุตรสาวส่งภาพนางสาวจีนในลักษณะถูกพันธนาการ มัดมือมัดเท้าส่งมาให้ โดยคนร้ายได้เรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงิน 500,000 หยวน หรือราว 2,500,000 บาท ให้โอนเข้าบัญชี Bank of China ซึ่งทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีได้ทำการตรวจสอบว่านางสาวจินนักศึกษาคนดังกล่าวยังอยู่ที่มหาวิทยาลัยหรือไม่ ปรากฏว่ามีผู้พบเห็นนางสาวจินในช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาที่บริเวณวงเวียนน้ำพุในมหาวิทยาลัย จึงเกรงว่าจะเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาและทำให้เกิดความเสียหายกับทางมหาวิทยาลัย ซึ่งบิดาของนางสาวจินไม่ได้โอนเงินตามที่คนร้ายขู่ จากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อนางสาวจินได้อีกเลย จึงเกรงว่าจะเกิดอันตราย จึงเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนไว้เป็นหลักฐาน จนกระทั่งช่วงบ่ายวันที่ 1 เมษายน มีชาวบ้านพบศพหญิงสาวถูกยัดใส่ถุงขนาดใหญ่ มีบาดแผลตามร่างกายหลายแห่ง ตามที่ได้เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ในเวลาต่อมาวันที่ 2 เมษายน พลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ รองผบชน.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันประชุมเร่งรัดคดีฆ่านักศึกษาจีนยัดกระสอบ หลังประชุมนานกว่า 3 ชั่วโมงพลตำรวจโทนพสินธุ์เผยว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเบื้องต้น พบว่านักศึกษาคนดังกล่าวได้เดินทางด้วยรถแท็กซี่ออกจากมหาวิทยาลัยเพียงคนเดียว และนั่งรถแท็กซี่มาลงที่เซ็นทรัลเวสเกต ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กำลังติดตามตัวคนขับแท็กซี่เข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม ซึ่งแท็กซี่กำลังจะเดินทางเข้ามาเนื่องจากอยู่ต่างจังหวัด เพื่อจะเข้ามาชี้จุดว่าไปรับและส่งนักศึกษาบริเวณจุดไหนบ้างและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการตรวจสอบไล่กล้องวงจรปิดต่อไป ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรจะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 1รายงานต่อ และยังไม่สามารถให้ข้อมูลมากกว่านี้ได้